ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอ ในราตรีที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ตอนที่ว่าโดยการพิจารณาปฏิจจสมุปบาท ในยามทั้งสามแห่งราตรี พร้อมด้วยพิจารณาปัจจัยการ พร้อมด้วยเปล่งพระพุทธอุทาน พระตถาจารย์ท่านแสดงว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งพระพุทธอุทานโดยอำนาจการพิจารณาปัจจัยการ ในปฐมยามนะ ในมัชฌิมยามก็ด้วยการพิจารณาตัวพระนิพพาน แต่ว่าปัจฉิมยามนั้นก็ โดยการพิจารณามรรคหรืออานุภาพแห่งอริยมรรคมีองค์แปดประการ พระอุทานในปัจฉิมยามจึงทรงแสดงว่าเมื่อใดแลธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นพราหมณ์นั้นย่อมกำจัดมารและเสนามารเสียได้ดุจพระอาทิตย์อุทัยทำอากาศให้สว่างฉะนั้น ประเด็นตรงนี้จะได้เห็นว่า เวลาทรงอธิบายตอนตรัสรู้เนี่ย ทรงอธิบายโดยปริยายต่างๆ แต่ประเด็นที่น่าศึกษาก็คือประเด็นแบบอุปมาเนี่ยค่อนข้างชัด นะตรงนี้ก็ทรงชี้เห็นว่ามันเหมือนกับพระอาทิตย์อุทัย ขจัดมืดทำอากาศให้สว่างสวย ทีนี้ความแสงสว่างในที่นี้ก็คือแสงสว่างของญาณหรือปัญญาหรือวิชา คำเหล่านี้จะทรงใช้มากในตอนต้นๆเนี่ย ถ้าเราดูในธรรมจักรวัตนสูตรเนี่ยใช้เยอะนะฮะ จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างตัวนี้ก็ห้าคำ แล้วจักขุกรณีญาณกรณี อภิญญายะสัมโบธายะ ตอนนี้ก็สี่คำ แต่ละความหมายเนี่ยก็หมายถึงตัวสมาญาณ คือความรู้สิ่งที่เกิดขึ้นคือความรู้ที่มันผุดขึ้น เป็นผลรวมของการกระทำให้สมบูรณ์ในอริยมรรคมีองค์แปดประการ แล้วความรู้ก็ผุดขึ้นถ้าเราเทียบเคียงเนี่ยคล้ายๆกับว่า ไอ้เครื่องปรุงอาหารแต่ละชิ้นเนี่ยแต่ละส่วนเนี่ยเขามีรสชาติของเขา มีเอกลักษณ์ของเขาโดยเฉพาะ ถ้าเราชิมแยกส่วนมันก็จะมีรสเฉพาะส่วนนั้นๆแต่พอเรามาปรุงให้เป็นเนื้อเดียวกันมันจะเกิดรสพิเศษขึ้นมา เป็นรสที่ร่วมกันของสิ่งเหล่านั้น ท่านเรียกภาษาศาสนาว่าวิมุตติรส คือรสที่เกิดขึ้นจากจิตที่หลุดพ้นจาก อำนาจของกิเลสซึ่งก็หมายความหลุดพ้นจากความทุกข์ แล้วถ้ามองถึงโครงสร้างของ ของปฏิจจสมุปบาท เราก็จะเห็นว่าการหลุดพ้นจากอวิชชาสังขารเนี่ย แล้วก็วิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาห้าอย่างเนี้ย มันก็คือชีวิตอะ สรุปแล้วก็คือชีวิตวิถีชีวิตของคน เราก็สัมผัสอยู่ทุกวันเนี่ยเราก็มีครบทั้งวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนา มันก็มีอยู่ทุกวัน อาจจะมีอยู่ทุกขณะได้รับไปนะ เพราะมันคือชีวิต แต่เพราะเหตุตัวนั้นมันดับไอ้ตัวนี้เลยดับด้วย ดับตามไปทั้งหมดเลย แล้วก็โดยขันธ์ที่มันเหลืออยู่ เราก็มีเวทนานะฮะแต่เราไม่มีตัณหา หมายความพระอรหันต์นะพูดลืมไปพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่มีตัณหา แต่ว่าตรงนี้ที่จริงยังเหลืออยู่สำหรับท่านเนี่ยวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาเนี่ยยังอยู่ ท่านไม่มีตัณหาท่านไม่มีอุปาทาน เพราะฉะนั้นสังขาร สังขารภพของท่านไม่มี เมื่อสังขารภพซึ่งเป็นตัวกรรมเนี่ย มันดับไป ภพที่ท่านจะเกิดก็ไม่มีเราก็เห็นกระบวนการตรงนี้ ทีนี้ไอ้มารกับเสนามารเนี่ยก็คือกิเลส กิเลสประเภทต่างๆที่ได้ว่าไว้ในตอนก่อนนะนะฮะ แต่เรากล่าวโดยสรุป ว่ามารเนี่ยมันมีอยู่อยู่ห้ามารใหญ่ มารแรกก็คือขันธมาร มารคือเบญจขันธ์ คือเบญจขันธ์เนี่ยตัวการสำคัญว่าเรา มันเป็นมารหรือไม่เป็นมารเนี่ยมันอยู่ที่เรายึดหรือไม่ยึด ให้ลองสังเกตว่าเบญจขันธ์ของคนอื่นที่เกิดแก่เจ็บตายประสบปัญหาอะไรอะไรต่างๆและจิตเราไม่เกี่ยวเกาะ ต่อคนนั้นด้วยความรักความชัง ถามว่าเรารู้สึกดีใจหรือเสียใจหรือเปล่า เราจะไม่ดีใจไม่เสียใจอะไร แต่มีข้อแม้เราต้องไม่รู้นะฮะ ถ้ารู้เนี่ยมันก็ต้องเกิดอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างไม่มีอะไรนะเราก็เกิดสงสารสงสารไม่แปลกอะไร สงสารมันก็ใจมันจะคิดที่จะช่วยเหลือ ถ้าเขาประสบความทุกข์ เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ยึดในสังขารเหล่านั้นว่าเป็นของเราหรือเราเป็นหรือเป็นตัวเป็นตนของเรา มันก็มีก็สักแต่ว่ามีอะ สังขารเหล่านั้นก็สักแต่ว่าสังขารรูปก็สักแต่รูปเสียงก็สักแต่ว่ากลิ่น กลิ่นก็สักแต่ว่ากลิ่นแล้วโดยพื้นฐานตรงนี้ที่จริงเรามองได้อยู่ทุกวันนะ ให้ลองสังเกตว่ามีเรื่องเยอะที่มันผ่านมาและเราไม่เคยสนใจ บางครั้งบางคราวก็เปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้วิทยุทิ้งไว้ทำงานไปเฉยๆไม่รู้เรื่องเลย นั่นก็แสดงว่า มันอยู่ที่เราไปให้ความสำคัญแก่เขา ที่พระเจ้าทรงใช้คำว่า กล่าวโดยสรุปจิตที่ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้าเนี่ย มันเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นล่ะ มันก็มันก็เฉยๆอ่ะ ไม่ได้มีอะไร อย่างที่ท่านกล่าวไว้ในอุทานธรรมว่า สุขทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใสใจไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ แต่ถามใจตัวเองดูว่าเราจะอยากได้ความสุขหรือความทุกข์ ถ้าได้ความทุกข์ก็ยึดเอาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าตรงนี้ที่จะเป็นมาเนี่ยเพราะเราไปยึดถือเฉยๆเราลองสังเกตว่า สังขารร่างกายที่พระเจ้าทรงสอนให้มอง มองบทหนึ่งที่เราใช้ใน พิธีกรรมที่เรียกบังสกุลเป็นเนี่ย เป็นพระพุทธดำรัสที่ตรัสแก่พระติสสะปุติกัตตะเถระ พระเถระรูปนี้โดยวิบากกรรมเนี่ยที่ท่านเคยเป็นพระล่านกไปประทุษร้ายนกไปหักขานกปีกนกอะไรต่ออะไรมาเนี่ย ก็ทำให้บาปกรรมมาสนองผลแก่ท่านจนเปื่อยร่างกายเปื่อยเน่าเหม็นหึงไปหมดเลย พระเจ้าต้องเสด็จไป ชำระล้างร่างกายอาบน้ำอาบท่าให้แต่ว่า พอพระเจ้าเสด็จไปพระทั้งหลายท่านก็ ไปช่วยกันนะก็เลยก็จอช่วยกัน พระเจ้าก็สอนให้พิจารณาร่างกายของท่านนะคือบทเรียนครูมันอยู่ที่ตรงนั้นแล้ว ทรงใช้คำว่าอาจิรังวัตยังกายโยกายนี้ไม่นานหนอ ปัทวิงอธิเสสติจะล้มลงเหนือแผ่นดิน สุดโดเปตวิญญาโนวิญญาณออกจากร่างแล้ว นิรัตถังว่ากลิงกระลังก็เหมือนกับท่อนไม้ที่หาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้ นั่นคือจะเห็นว่า ถ้าเราปล่อยวางมัน แต่ว่าเอามันเป็นครูเรียน ตัวร่างกายจึงเป็นอารมณ์กรรมฐานนะ เป็นอารมณ์ของกรรมฐานเป็นที่ตั้งของความยึดมั่นหรือมั่นแต่อย่าลืมว่ามันเป็นนามรูปตัวมันเป็นรูป เราก็ใช้ในฐานะเป็นครูได้ เพราะบทเรียนที่จะถึงมรรคผลนิพพานอะไรแต่อะไรที่จริงมันเรียนที่ตัวเรานี่แหละ เรียนในตัวเราไม่จำเป็นต้องไปเรียนที่ที่ไหนแล้วกายเวทนาจิตธรรมก็อยู่ที่ตัวเราแล้ว เราหาความเข้าใจกับมันเรารู้จักมัน แต่แทนที่มันจะเป็นมารกับเรามันก็เป็นครูของเรา แล้วก็เป็นยานพาหนะที่จะนำพาเราไปสู่ผลที่ประณีตภพชาติที่ประณีตขึ้นนะฮะไม่ต้องพูดถึงนิพพานก็ได้ แต่พวกนี้เราก็ต้องอาศัยเขา อาศัยเขาป่าจะถึงมรรคผลนิพพาน ประการต่อไปนั้นก็คือ อภิสังขารมารคือบุญบาป ในแง่ของสังสารวัฏเนี่ยทั้งบุญทั้งบาปนั่นแหละมันเป็นมาร ในแง่ที่เราต้องการบรรลุมรรคผลนิพพานนะนะ เพราะว่าบุญเนี่ยมันทำให้ได้ภพที่ประณีตทีนี้ถ้าเราติดภพที่ประณีตเราก็ เราก็เป็นมารนะนะ ตัวนี้ภพตัวนี้มันถ่วงเราไว้ กลายเป็นอุปสรรคขัดขวางการบรรลุมรรคผลนิพพาน มันเป็นมารระดับมรรคผลนิพพาน ไม่ใช่เป็นมารระดับทั่วไป พวกนี้เลยกลายเป็นมารลดหลั่นกันลงมาเรื่อยๆ ก็ก่อให้เกิดการข้องติดอยู่ในภพในสังสารทุกข์ มันเป็นอุปสรรคขัดขวางเบียดเบียนกระทำให้เดือดร้อนประสบความทุกข์ทรมาน พระพุทธเจ้าท่านก็ดับไปตั้งแต่วิชามันดับนะ แต่อย่าลืมว่าโดยวิบากขันธ์ในขันธ์ของพระองค์เองขันธ์ของพระองค์เนี่ยมันเกิดมาจากกิเลส ตอนนั้นมีทั้งกิเลสมีทั้งกรรมนะมีทั้งวิญญาณมีทั้งนามรูปอายตนะภาษาเวทนาครบเลย เพราะฉะนั้นด้วยร่างกายที่เหลืออยู่เนี่ย ก็สำนวนบาลีเรียกวิบากขันธ์ คือขันธ์ที่เป็นวิบากซึ่งเหลืออยู่เนี่ยพระองค์ก็ต้องรับกรรมในอดีตคือก่อนตรัสรู้นะฮะกรรมที่ก่อนตรัสรู้นี่มันมี ไปละมันไม่ได้นะเพราะเป็นเรื่องอดีต แล้วทำให้เราเห็นถึงการที่เรียกว่าอะไรล่ะ ล้างบาปไป คือบาปมันเป็นอดีตไปแล้วมันไปล้างมันไม่ได้หรอก เพียงแต่ว่าเราทำบุญหนีมัน ไปไหว นะมันจะไล่ทันช้าลง แล้วก็อาจจะไล่ไม่ทันก็ได้นะฮะถ้าเราไปถึงมรรคผลนิพพานแล้วก็ตายไปเนี่ยคือคือ ดับขันธนิพพานไปเนี่ย ก็ไล่ไม่ทันก็ได้ก็ไล่ไม่ทันเยอะไปนะฮะ มันไม่มีใครที่กรรมไล่ทันหมดหรอกเพราะว่า ระดับพระอรหันต์ทั้งหลายที่จริงถ้าพูดถึงก็ถามว่าอดีตกรรมของท่านที่ตามมาในหมดได้ยังมันไม่รู้หรอก แล้วก็จริงๆก็คงไม่หมดหรอก เพียงแต่ว่ามันพอพอท่านดับขันธ์เนี่ยมันไม่มีขันธ์ให้ เสวยผลกรรมแล้วมันก็จบกัน เพราะในแนวของอภิสังขารมาเนี่ย ถ้าจะโดยเสด็จก็คือว่าลดตัวบาปลงไป อภิสังขารที่เป็นบาปแล้วเพิ่มอภิสังขารที่เป็นบุญ จนถึงเพิ่มระดับฌานระดับสมาธิขึ้นซึ่งแน่นอนเป็นเรื่องที่ยากมากยิ่งขึ้น จะต้องใช้ความเพียรพยายามสูงขึ้น ประการต่อไปก็คือ มัจจุมาร นะมารก็คือความตาย ก็คือกิเลสมารลืมไหมฮะกิเลสมาร กิเลสมารนั้นก็คือกิเลสทั้งหลายเนี่ยฮะ เราอย่าลืมว่ากิเลสเนี่ยเป็นเหตุให้ยึดแล้วก็เป็นเหตุให้ทำบาปเพราะตัวกิเลสเนี่ยเป็นโคตรมันเลย เราก็คงทำได้ระดับลด เวลานี้เป็นปัญหาที่น่าห่วงภัยต่างๆภายในสังคมมันรุนแรง แต่ถ้าเราเห็นว่าทำไมแรงล่ะ เพราะกิเลสมันแรง และทำให้กรรมเนี่ยเป็นบาปมันแรง กรรมเป็นบาปมันแรงก็ ปริมาณกิเลสก็เพิ่มขึ้นนะความทุกข์ก็เพิ่มขึ้น แล้วก็กระทบต่อสังคมที่เราเป็นสมาชิกอยู่ และบางครั้งบางคราวเนี่ยก็ถึงความตาย คือกลายเป็นมัจจุมารนะฮะ คือตายด้วยความพยายามของบุคคลอื่นก็ด้วยกรรมของตัวเองก็แล้วแต่ ทีนี้พวก กิเลสเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ อย่างในปัจจุบันเนี่ย ที่น่าห่วงใหญ่ก็คืออาการยั่วยุกับยั่วยวน เดี๋ยวมาชอบชอบพูดง่ายๆนะว่ามัน ขู่ให้กลัวกับยั่วอยาก เป็นวิธีการที่ใช้กันสลับซับซ้อนคนไม่สังเกตยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างว่าการโฆษณาสินค้าเนี่ย เช่นสมมติเรามีหมู่บ้านจัดสรร เดี๋ยวมีสินค้าอะไรก็ตาม แล้วโฆษณาขึ้นมาว่าสินค้านี้มันมี งวดสุดท้ายก็มีแค่เนี้ยมีแค่สมมติว่าขายรถเอารถอย่างสองคันบ้านสองหลังอะไรต่ออะไรเนี่ย แล้วคนก็เข้ามาดูดูกันอยู่มาก ถ้าคุณต้องการก็รีบจอง ไม่งั้นก็ไม่ได้แหละเพราะมันมันยังเหลือสองหลังสุดท้ายเนี่ย แล้วก็บางทีก็อาจจะขู่นะฮะบอกว่าคนมาขึ้นราคาให้ นะแต่สำหรับคุณนั่นนะจะขายให้โดยราคากันเอง แต่คนอื่นไม่ขายราคาเนี่ย ก็มันตั้งราคาเองแล้วก็ลดเองไงนั่งพูดเดินเฉบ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 นะ มันยั่วอยาก แล้วขู่ให้เรากลัวรู้สึกว่าเราจะไม่ได้ถ้าเราไม่รีบซื้อเนี่ยเราจะไม่ได้ วิธีการก็เซนแมนเนี่ยและเป็นวิธีการที่น่ารำคาญที่สุดเลย แล้วมาพอเซนแมนอะไรต่ออะไรมาโฆษณาขายบอกว่า ไม่ต้องพูดหรอกเลิกพูด คือพออ้าปากนี่รู้ว่ามันจะพูดยังไงนะ มีวิธีอยู่อย่างเนี้ยขู่ให้กลัวก็ยั่วอยากล่อด้วยผลล่อด้วยผลประโยชน์ต่างๆคล้ายๆกับยั่วเราอยากนะ ถ้าเราได้แล้วจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างโน้นเนี่ย ทีนี้การโฆษณาในแนวนี้เวลานี้มันมากแล้วก็สลับซับซ้อน มีลักษณะลดแลกแจกแถมมีการใช้โฆษณาโดยวิธีการต่างๆแล้วก็บางครั้งบางคราวก็ เอาเด็ก มาเป็นสื่อในการโฆษณา และเด็กก็อยากจะได้นะฮะก็ไปบีบคอพ่อแม่ก็ซื้อกันเป็นการใหญ่ อาการเหล่านี้ที่จริงเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็น อาการของกิเลสคือกระตุ้นกิเลสที่มีอยู่ภายในใจเราเนี่ย กิเลสนี้มันก็กลายเป็นมาร ที่เราวิ่งไล่ความอยาก และบางครั้งบางคราวเนี่ยมันไปทำลายเอาขันธ์ ทำลายเอาขันธ์อีก เช่นอะไรเช่นโฆษณาเรื่องสิ่งเสพติดให้โทษต่างๆไปเที่ยวอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ ซึ่งเป็นปัญหาที่ค่อนข้างมารุมมาตุ้ม แล้วก็ถึงจุดหนึ่งคือมัจ เทวปุตตมารความตายเนี่ยความตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเราจะเห็นว่าความตายแนวอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดมาก แนวที่หาเรื่อง หาเรื่องให้ตัวเองเดือดร้อนปัญหาเรื่องโรคเอดส์ปัญหาเรื่องยาบ้าปัญหาเรื่องสิ่งเสพติดทั้งหลายเนี่ย ปัญหาชอบก่อเรื่องก่อการทะเลาะวิวาทอะไรต่ออะไรคือบางเรื่องเนี่ยไม่น่าเชื่อ เรานึกฟังแล้วก็หดหู่ว่ามันคิดขึ้นมาได้ยังไง นะไปกินอาหารเขาแล้วก็เสร็จแล้วก็ขอ ขอเซ็นไว้ก่อนพอเขาไม่ให้ชักปืนเปรี้ยงยิงเลยโอ้โหมันดูเดือดเหลือเกิน นั่นคือคือกิเลส และเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ไปประทุษร้ายขันธ์ตัวเอง ขันธ์ก็เลยก็เป็นมารนะฮะแต่ว่าเราเป็นเป็นคนประทุษร้ายตัวเราเอง แล้วบางครั้งบางคราวก็อาจจะถึงมัจจุมาร ความตายมันก็มีอยู่สองสามสามอย่างนะท่านแสดงไว้ว่า ตายอยู่ทุกขณะก็เรียกคณิกะมรณะ อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ากาลอากาลมรณะคือตายในคราวที่ยังไม่ควรจะตาย ตายด้วยอุบัติเหตุตายด้วยความพยายามของบุคคลอื่นตายกับเพราะไปเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อะไรต่ออะไรหรือกาย ตายเพราะถูก ฆ่าผิดตัวอะไรก็แล้วแต่ แล้วกาลมรณะ คือตายถึงคราวที่จะตาย แต่ตายตรงนี้ที่จริงท่านเรียกว่าสมมุตินะฮะเพราะว่าเราก็ตายแล้วก็เกิดเลย เกิดดีหรือเกิดไม่ดี เป็นเรื่องของปัจจุบันที่เราจะกำหนดเลือก คือก็พยายามทำบุญทำกุศลเอาไว้มากๆมันก็ตายมันก็ดี ก็แสดงว่ายังเป็นภพเป็นชาติแต่ของพระพุทธเจ้านั้นไม่มีภพมีชาติเราก็ อาศัยนัยยะเดียวกันโดยเสด็จไปห่างๆก็คือ ตกแต่งภพชาติของเราให้ประณีตมากยิ่งขึ้น ก็คงเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏแต่ว่ามีความทุกข์น้อยลงมีความสุขเพิ่มขึ้น ที่แนวของเทวปุตตมารเนี่ย คือเราอย่ามามองเฉพาะ เทวดาที่เป็นสมมติเทพ เรานึกถึงคนที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ย เราจะว่าผู้น้อยเป็นอันมากที่ไม่ประจบประแจงผู้ใหญ่ประจบประแจงไม่เป็น คือยังนึกถึงหลวงพ่อปัญญานันปัญญานันทะท่านเล่าให้ฟัง ท่านบอกว่า มีพระผู้ใหญ่ท่านถามถึงหลวงพ่อพุทธทาสว่าเออท่านพุทธทาสไปไหนไม่เห็นมาหาเรา ท่านไม่ตอบหรอกแต่ท่านนึกภายในใจท่านบอกว่า คนฉลาดฉลาดเขาไม่มาหาคนโง่หรอก คือคนทำงานเนี่ยไม่มีเวลาจริงๆนะ ไม่มีเวลาจริงๆที่จะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปประจบไปแจงไปเสนอหน้าเนี่ย นานๆจะพบกันทีพบบางทีลืมไปเลย ลืมชื่อไปเลย อย่างอาตมาเองก็อยู่ในประเภทนั้นคือไม่ค่อยพบกับใครอ่ะ พอเอาขนาดรายการวิทยุอย่างเดียวเนี่ยนะ เราต้องพูดตั้งแปดสิบกว่าครั้งต่อเดือน รวมกับโทรทัศน์พอดีก็ร้อยหนึ่งพอดีเลย เรานึกดูนับชั่วโมงดูนะฮะเราก็ไม่ค่อยมีเวลา ก็ทำให้เรา อาจจะถูกเพ่งมองอาจจะถูกตั้งแง่รังเกียจอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้นะฮะ เราไม่สนใจแต่ว่า เรารู้สึกว่าเป็นภาระของเราที่จะถ้าจะประจบก็ประจบเฉพาะพระรัตนตรัย จะไม่ประจบใครนะฮะประจบเฉพาะพระรัตนตรัยเท่านั้นเองเพราะเราบวชมอบกายถวายชีวิตต่อพระรัตนตรัย ผู้ใหญ่ก็อาจจะมองหมั่นไส้อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้เราเราไปรับผิดชอบใจท่านไม่ได้ แต่วันนี้ก็ที่จริงก็ถือว่าเป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกับเทวปุตตมาร ในสังคมเนี่ยผู้น้อยเป็นอันมากที่ถูกผู้ใหญ่ขัดขวาง แม้แต่ในสมัยก่อนๆนะฮะครูบาอาจารย์สมัยก่อนๆเนี่ยเช่นว่าพระบางองค์เนี่ยถูกแช่ไว้แช่แข็งไว้ที่ต่างจังหวัดเนี่ย มีความฉลาดปราดเปรื่องมากเก่งมากเลย อาจารย์ไม่ยอมให้ไปไหนให้อยู่กับท่าน ให้อยู่รับใช้ท่าน รับใช้คนเดียวรับใช้คนคนเดียว จะเป็นความเห็นแก่ตัวของผู้ใหญ่ มามีความรู้สึกมาตั้งแต่ต้นและมาไม่มีเณรอุปถากไม่มีพระอุปถากไม่มีเด็กอะไรเลย คือเรารู้สึกว่าชีวิตเราชีวิตเดียวทำไมจะต้องไปสร้างปัญหาแก่คนอื่นนะ คนอื่นเขาก็ต้องมีอนาคตของเขาก็ต้องมีชีวิตของเขาอยู่ด้วยกันก็ช่วยเหลือกันเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ไม่ใช่มาต้องมาดูแลมา อุปถากบำรุงอย่างนั้นไม่ชอบ เขาควรจะเป็นชีวิตของเขาเราก็ส่งเสริมสนับสนุนเขา เพราะวิธีการตรงนี้เราลองสังเกตว่า พระพุทธเจ้านั้นจะ เน้นให้ภิกษุเนี่ยทำธุระของตัวให้เสร็จ ปฏิบัติกิจเพื่อละกิเลสเนี่ยให้เสร็จ แล้วค่อยมาทำงานค่อยว่ากันทีหลัง อย่างในชุดแรกเราเห็นชัดเจนนะฮะ คือทั้งหกสิบรูปหรือเก้าสิบรูปเนี่ยบรรลุมรรคผลหมด แล้วจึงส่งไปประกาศพระศาสนา ดังนั้นแสดงว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เป็น เป็นเทพนะฮะ เป็นวิสุทธิเทพ เพราะในเทวปุตตมารเนี่ยที่จริงมันเอ่อมันมันมันมีอยู่สามอย่างนะเทวบุตรนี่มีอยู่สามอย่าง คือโดยกำเนิดโดยสมมติแล้วก็โดยความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ไม่มีปัญหาไม่เป็นมาร แต่ว่าโดยกำเนิดกับโดยสมมติเนี่ยโอกาสเสี่ยงมาก โดยกำเนิดจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าโดยสมมติ คือผู้ใหญ่ที่ถูกสมมติขึ้นเนี่ย ถ้าหากว่าคุณธรรมท่านไม่หนักแน่นพอเนี่ย บางคนเป็นคนที่น่ากลัวนะฮะ น่ากลัวแล้วน่าสยดสยองเข้าใกล้แล้วก็เรียกว่ารังสีอำมหิตทีเดียว สำนวนจีนก็เรียกรังสีอำมหิต ซึ่งก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยง พยายามไม่ใกล้เกินไปไม่ห่างเกินไป นะพออยู่กันได้ แต่ว่าอย่าไปหวังพึ่งพำนัก อย่าไปหวังพึ่งพาอาศัย แล้วก็ สำหรับพระภิกษุสามเณรนะฮะมุ่งกายถวายชีวิตต่อพระรัตนตรัย สำหรับชาวบ้านมันก็ต้องระมัดระวัง คือทำยังไงให้ดูเทวปุตตมารพวกนี้ไว้ให้ดี อย่าให้ถึงกับเขาให้โทษแต่อย่าให้ถึงกับเราต้องไป เสียสถานะ ยุคที่มีการตรวจสอบกันมากในโอกาสต่อไปนะฮะถ้าทำกันด้วยความบริสุทธิ์ใจนึกว่าไอ้แนวเทวปุตตมารเนี่ยจะลดลงไป คือปัจเจกชนแต่ละคนจะเป็นอันตราย ต่อผู้น้อย ที่เป็นอยู่ในองค์กรเดียวกันเนี่ยจะลดลงไปเพราะว่า มันจะมีคนตรวจสอบ จะมีคนคอย ท้วงติง เอ่อเป็นก้างขวางคอเอาไว้นะฮะก็ทำให้กลืนอะไรไม่ค่อยคล่องคอได้ แต่พระพุทธเจ้านั้นอย่าลืมนะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายนั้น กำจัดหมดทั้งมารแล้วก็เสนามาร ทั้งทั้งมารทั้งห้าเนี่ยไม่มีคือขันขันธมารก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไอ้กิเลสมารก็ดับไปอภิสังขารมารก็ละไป มัจจุมารนะฮะมันมันก็ธรรมดานะร่างกายก็แตกดับ แต่ว่าก็ไม่ เป็นเหตุให้สะดุ้งกลัว เทวปุตตมารมันก็อาจจะเบียดเบียนได้นะฮะ เราก็ห้ามเขาไม่ได้แต่ว่า พระเจ้าก็ประสบชัยชนะแล้วก็ไม่ หวาดหวั่นต่อพวกเหล่านี้ ถ้าฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี